ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ก็ มาดูเจ้าปอมปอมปอมนะครับ3ตัวนะครับ น้องใส่แป้งนะครับหวีขนนะครับทำให้สีนะครับมัน drop ลงนะครับ ช่วงนี้ครับฝนที่บ้านตกนะครับเก็บทุกวันนะครับก็อาบน้ำให้ไม่ได้นะครับ เกิดมาได้3 เดือนกว่าๆนะครับอาบน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมจะใช้วิธีคือ ถ้าน้อง เปียกเนื่องจาก เล่นกันน้ำลายพวกนี้ครับหรือว่าไป นอนทับฉี่ที่ปู หญ้านี่ครับ หรือไม่น้องก็ฉี่ตามนี้ครับตามพื้นนะครับพื้นกระเบื้องนี่ครับ บางทีขนน้องก็จะเปียกหน่อยนะครับก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่านะครับ เป่า ให้เขาแห้งสักนิดนึงก็ใช้แป้งกับโรยนะครับแป้งเด็กนะครับพวกนี้ครับหรือแป้งอะไรที่เราชอบกินก็ได้นะครับแล้วก็ หวีนะครับ ขนน้องก็จะแตกก็เหมือนกับอาบน้ำเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเมื่อช่วงนี้เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวน้องจะมี ผมเคยเจอนะครับอาบน้ำแล้วฝนตกน้องปอดบวมนะครับแล้วก็น้องก็กลับดาวไปตัวหนึ่งครับ หน้าฝนนะครับเราต้องรอแดดแสงแดดนะครับถ้าฝนตกก็ไม่ควรจะอาบนะครับรอให้อากาศเขาอุ่นๆนะครับ หน้าหนาวก็เหมือนกันครับต้องช่วงบ่ายๆนะครับมันจะร้อนหน่อยก็พออาบได้นะครับ บางคนเขาชอบอาบทุกอาทิตย์ทุก2 อาทิตย์พวกนี้ครับแต่ว่าผมนี่จะดูสภาพหมาหรืออากาศไว้ก่อนนะครับ สุขภาพสำคัญกว่านะครับ ขนนี้เราตัดแต่งได้นะครับ มดส้มนะครับ มดส้มน่าจะเป็นหน้าตุ๊กตานะครับ ตัวนี้เป็นลิซ่าครับชอบร้องหน่อยนะครับ จะเป็นหน้าหมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับตัวเดียวในฝูงนะครับ นี่ครับชอบเห่านี่ครับ เจ้าปลาทองก็จะอ้วนหน่อยนะครับน่าจะเป็นหน้าตุ๊กตานะครับ เจ้าปลาทองจะตัวใหญ่หน่อยครับตัวผู้นะครับ เข้ามาเล่นกับเขาหน่อยครับเขาจะดีใจมากครับ ครับจับภาพไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่บ้านฝนตกนะครับ เห็นไหมครับบ้านผมเป็นป่านะขนาดเล็กๆนะครับ ที่จริงติดถนนใหญ่นะครับ นี่ครับเจ้าลิซ่านะครับ มดส้มนะครับ นี่ครับเจ้าตัวแสบครับปลาทองครับเนี่ยชอบกัดนะครับเนี่ย ส่วนมากคอกหนึ่งถ้ามีตัวผู้ตัวผู้จะโตกว่าตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้นะครับ เนี่ยครับเข้ามาถ่ายข้างในแล้วมันจะถ่ายไม่ได้นะครับ มันจะสนมากครับต้องอยู่ข้างนอกครับ แต่ข้างนอกเราจะเห็นซี่กรงเนี่ยครับ ตัวพ่อเป็นสีส้มนะครับ แม่ก็เป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าพ่อของพ่อจะเป็นสี tricolor นะครับ นานๆทีจะโผล่ทีนึงครับ ก็จะมี black hand พวกนี้ครับ แต่น้องมดส้มนี่จะใส่ถุงเท้ามานะครับ น้องตัวนี้ครับ อกขาวใส่ถุงเท้า พวกนี้ขนน้องจะแน่นมากนะครับ แต่ว่าของผมนี่ต้องพัฒนาที่กระบอกปากนะครับ ให้มันสั้นกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เดินทุกก่อนนะหน้าน้องจะมืดหน่อยแล้วจะเป็นขวัญฟ้าหน้าดำนะครับ เห็นไหมครับ ต้องให้กระบอกปากเขาสั้นหน่อยนะครับ เอ๊ะตรงไหนจะสว่างครับเนี่ย ตรงไหนก็ไม่สว่างยิ่งมืดครับ แต่ขนน้องนี่หมาตึมนะครับ มดส้มนะครับ ไม่ไหวครับอยู่ข้างในครับ ต้องอยู่ข้างนอกถ่ายนะครับ ไม่งั้นจะไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับด้านบนของน้องนะครับ พ่อแม่เขามีใบนะครับ ก็ซื้อมาจากฟาร์มใหญ่เหมือนกันนะครับ บอกไปก็รู้จักชื่อนะครับ เห็นไหมครับหน้าน้องก็สวยๆนะครับเห็นไหมครับสวยๆหน้าน้องจมูกเขาจะติดขาวนะครับ ตัวนี้ที่ตั้งชื่อว่าลิซ่าเพราะว่าน้องชอบร้องนะครับ เกิดมาน้องก็ร้องครับน้องเกิดมาเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เจ้ามดส้มนะครับตัวนี้จะเกิดเป็นตัวเลขนะครับแต่ว่าตัวเล็กครับสีส้มนะครับเลยเรียกมดส้มนะครับ ครับเจ้ามดส้ม ไอลิซ่าครับ โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวปลาทองครับตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ครับเจ้าลิซ่านะครับ นะฮะ เจ้าลิซ่า ปลาทอง เหตุที่ตั้งว่าปลาทองเพราะเขาอ้วนมากครับกินเก่งครับเป็นตัวผู้ครับจะโตมากครับ เจ้า มดส้มก็อยากได้ซีนะครับทายกับเท้าอีกครับ มดส้ม นะครับแย่งกันครับแย่งเขากล้องครับ ติดหัวเลยติดหัวเนี่ย มดส้ม อันนี้ตัวเมียทั้งคู่นะครับนะครับตัวเมียทั้งคู่ ครับถ้าไม่ยืนถ่ายแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับเมื่อกี้นั่งจับความไวไม่ได้นะครับ จะไม่ค่อยเห็นน้อง ออกมาก่อนนะครับ คราวนี้ครับนักโทษครับ นักโทษโดนขังกรงนะครับ ตัวนี้เกิดมาก็จะติดดำหน่อยนะครับแต่ว่าน้องจะออกแดงเยอะนะครับแดงสว่างครับส้มสว่างครับ ตัวนี้ก็ออกมาส้ม ตัวนี้ออกมาเทานะครับ ส้มเทาๆนะครับ แต่โตมาก็จะเป็นส้มครับแต่ว่าส้ม ก็มีไม่เหมือนกันนะครับส้มสว่างส้มเข้มพวกนี้ครับ แต่ส่วนมากหน้าเขาก็จะเข้มครับส่วนตัวเขาหรือคอแผงคอเขาก็จะ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับ ผมก็ฝึกน้องจุงอยู่นะครับ 2-3 วัน บางตัวก็ ฝึกยาก ตัวผู้ครับฝึกยากครับเนี่ยครับเจ้าตัวกลางๆนะครับเจ้าปลาทองเลยครับ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับ รองลงมาก็เจ้าตัวนี้ครับ ลิซ่าครับ ก็จะยาก เดี๋ยวยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายแต่ว่าง่ายที่สุดคือ ตัวนี้ครับ ฝึกแป๊บเดียวก็ไปตามที่เราจูงเลยนะครับ เจ้ามดส้ม ไม่ใช่เจ้าปลาส้มนะครับ เจ้ามดส้มนะครับ ถ้าผมจะตั้ง ชื่อตระกูลปลาผมตั้งไปแล้วก็ปลาดาวปลาทอง ปลาส้มพวกนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งว่าเราเรียกว่าปลาเงี้ยครับ เดี๋ยวมันจะมากันหมดนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อให้มันฉีกไปเลยคนละที่ครับ เวลาเราเรียก สุนัขจะได้ไม่งงนะครับ ถ้าเราเรียกว่าปลาอย่างเงี้ยครับ เขาจะวิ่งมาหรือว่าหูเขาจะตั้งฟังเราครับ ก็ ทางที่ดีเรียกถ้าเรามีหลาย ๆ ตัวเราก็เรียกคนละชื่อไปเลยนะครับไม่แตกต่างไปเลยนะครับ อย่าให้มันเป็นพวกเดียวกันนะครับ แล้วแต่คนชอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่บ้านผมอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรียกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะวิ่งมากันหมดนะครับ แค่ชื่อตัวแรกก็มันเหมือนกันนะครับ ผมก็เลย เรียกตามนิสัยครับภาคหมาเกิดมาครับ ตัวแรก เกิดมา ดูได้สัก10 กว่าวัน ตัวจะเล็กสีส้มก็มดส้ม ตัวที่สองมันเกิดมามันร้องนะครับ ร้องจนไม่ค่อยกินนมนะครับ ผมก็แอบตกใจนิดๆครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าลิซ่า ไอตัวผู้นี่ครับ ทีแรกก็เท่าๆกันนะครับ คราวนี้10 กว่าวันนะครับ จะลืมตาครับตัวโตกว่าพวกเลยครับ ก็ตัวกลมเลยครับเขาเรียกเจ้าปลาทองนะครับ ตอนนี้น้องๆก็อยู่ช่วงผลัดขนครับ น้องจะเป็นหน้าลิงนะครับ นู่นครับจน 4-5 เดือนนู่นครับ หน้าลิงครับ ก็ถ้าน้องจะสวยก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ น้องจะผสมพันธุ์พร้อมผสมก็ประมาณปีครึ่งพวกนี้ครับ เป็นฮีทที่2พวกนี้ครับ แต่ตัวเมียนี่จะสวย สุดๆก็ประมาณ2 ปีครึ่งหรือ3 ปีพวกนี้ครับ หรือมีลูกสัก2คอกพวกนี้ครับ ตัวผู้นี่เขาจะสวยอยู่แล้วครับ ถ้าเราจะเรียกสุนัขนะครับ ตัวผู้ เขาจะฉี่เรี่ยราดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาแก้ปัญหาเขาใส่เหมือนผ้าอ้อมเด็กครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวเมียนี่ จะเป็นฮีทแค่นั้นนะครับ ที่มันสกปรกเปี้ยนนะครับ แต่ว่า เขาจะผัดขนแค่นั้นนะครับ มีปัญหาคือปีนึงเขาผัดขน2 ครั้งเนี่ยแต่ตัวผู้นี่ปีละครั้งนะครับ ตัวผู้นี่จะดูสวยมีสง่าครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงให้สวยต้องเลี้ยงตัวผู้นะครับ แต่ถ้าเราอยากขยายพันธุ์ให้เขามีหลายๆตัวก็เลี้ยงตัวเมียครับ บางทีตัวเมียเขาจะสวยกว่าตัวผู้ก็มีนะครับ เยอะแยะนะครับ คือเขาเรียกว่าเกรดนะครับ ถ้าตัวเมียสวยกว่าตัวผู้ แสดงว่าถ้าเขาเป็นตัวผู้เขาจะสวยยิ่งกว่าตัวเมียอีกนะครับ นี่ครับน้อง ครับ วันนี้ก็พามาดูน้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาดูการพัฒนาการของน้องครับว่าวันนี้น้องก็ดูสวยนะครับ เห็นครับ ขาน้องผัดขนครับ ครับ สวัสดีครับ